ตัดคำว่าอีโก้ ออกซะ อย่างเช่นฉันมันเก่งมากฉันมันเจ๋งมากฉันมันไม่ฟังใครเวลาฉันเดินฉันจะเท่ๆเนี่ยตัดออกซะตัดออกซะนะครับตัดออกตัดตัว E ออกแล้วเอาคำว่า go ไปด้วยกันกับองค์กรแล้วเราจะประสบความสำเร็จนะครับ ผมเห็นเด็กบางคนอ่ะมันก็เริ่มหัดมีอีโก้แล้ววะ ผมไปถึงไปผ่าตัดองค์กรเขามันแอคกับผมมากเลยนะโอ้ยอาจารย์เป็นใครจะมาทำองค์กรโอ้โหท่ามันเท่มากเลยนะ อาจารย์เป็นใครจะมาทำองค์กรเนี่ยมันเดินนุ่งเกงขาสั้นเข้ามาทำงานมั้งแล้วก็ถอดเสื้ออากาศมันร้อนถอดเสื้อแล้วมันรัดจุกทำเท่ๆมากเลยนะโอ้ยไม่ฟังใครเลย ผมก็เลยบอกเจ้านายว่าเอาไอ้คนนี้ออกก่อน <laughs> เอาไอ้คนนี้ออกก่อนเขาก็เอาออกดั่งใจผมจริงๆนะเอาออกเลยเอาออกเลย แล้วก็เห็นไหมเพื่อให้เขาได้เห็นว่าไม่มีมึงองค์กรก็อยู่ได้ เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมผมก็เลยเข้าไปเคลียร์นะแต่ปัจจุบันเนี่ยองค์กรเนี่ยโตมากๆเลย